แล้วนะจ๊ะของนำเข้าเนี่ยเริ่มมาแล้วแบงแบงมาแล้วค่ะ วันนี้แบงแบงมีมาประมาณ 30 ลังหรือ 20 ลังแล้ว อุ้ยแบงแบงน่ากินมาก แบงแบงมาแล้วนะจ๊ะแบงแบงตัวนี้อร่อยมาก นอกจากมีแบงแบงมามาดูค่ะตรงนี้ค่ะว่ามีอะไรมาบ้าง มีแบงแบงมีพริกมีผักมาแล้วนะคะ แล้วก็มีมาม่ากินเล่น ตัวนั้นจะเป็นมาม่ากินเล่น อุ้ยอันนี้เป็นมาม่ากินเล่นแบรนด์ญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ มาม่ากินเล่นแบรนด์ญี่ปุ่นก็มาค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นมาม่าเบบี้สตาร์ก็มานะคะ แล้วก็จะมีน้ำไซเดอร์มาแล้วนะ น้ำไซเดอร์มีมาประมาณสัก100 ขวด ใครรอน้ำไซเดอร์อยู่ น่าจะได้ไลฟ์พรุ่งนี้นะ เป็นรอบไลฟ์พรุ่งนี้กลางวันมาดูได้เลยสำหรับน้ำไซเดอร์ ลงของกันตึงตังตึงตัง เค้กไข่ไต้หวันมาแล้วยังล่ะอุ้ยเค้กไข่ไต้หวันมาแล้วค่ะ อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก โอ้ยช็อกโกแลต ABC มาแล้ว เค้กไข่ไต้หวันมาแล้วนะคะ นัดคิปปี้มาแล้วแตนแตนแตนนัดคิปปี้มาแล้วจ้ะ รอได้เลยไลฟ์วันพรุ่งนี้ ของอร่อยแห่งอำเภอประจันตคามเปียะจากบริษัทวันมาแล้วจ้ะ หวีเปียะวัน เปียะจากบริษัทวันเป็นสินค้าคุณภาพจากอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี รอบผลิตวันที่ 9 เดือน 1 นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่10เปียะวันผลิตเมื่อวานจ้ะ 3,000 กล่องเปียะวันมาแล้ว อุ้ยลูกค้าเปียะไส้ถั่วฟักไข่มาแล้วนะคะ เปียะวันที่ลูกค้าถามถึงเนี่ย เดี๋ยวนะไลฟ์วันพรุ่งนี้จัดโปรเปียะวัน ลูกค้ารอได้เลยเปียะตัวนี้อุ้ย ตัวนู้นมาแล้ว มีอีกตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งมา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 จะพาไปดูตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นแพ็กเกจใหม่อุ้ยตัวนี้ตัวเด็ดมาก แตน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 อุ้ยตัวนี้มาแล้วว่า สินค้าตัวนี้เป็นสินค้ารอบผลิตใหม่เป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ เป็นโอวัลติน เป็นแบบมินิคัพเค้กโอวัลตินลาวา ของมาแล้วมีมา 50 ลังนะคะ ลูกค้าเตรียมตัวได้เลย ตัวต่อไป มาม่าห่อเล็กมาแล้วจ้า มาม่าตัวนี้มาแล้วจ้าเป็นมาม่าห่อเล็กอันนี้ลูกค้าถามหาเยอะมากเลยอะมาแล้วนะคะ ไลฟ์วันพรุ่งนี้น่าจะแบบของเยอะมากจริง ๆ เจอกันไลฟ์วันพรุ่งนี้นะคะปลาเกล็ดขาวปลาเส้นบาร์บีคิวนะคะ
มาอีกหน่อยหนึ่ง
อุ้ยข้าวโอ๊ตมาแล้วอะ
ได้อีกลัง
ข้าวโอ๊ตก็มา แตงแตงโอ๊ตช็อกโก้มาแล้วจ้าโอ๊ตช็อกโก้มาแล้วจ้าใครรอโอ๊ตช็อกโก้มาได้เลยนะคะ นี่อุ้ยจูลี่ตัวนี้มีมาเยอะด้วย จะบอกนะจูลี่ตัวนี้นะเอามาเพื่อจัดโปรโดยเฉพาะเลย เฮ้ยจูลี่ มันจะมีจูลี่กล่องใหญ่มาด้วยอะจูลี่กล่องใหญ่มา500มา500กล่อง อันนี้เป็นจูลี่แบบเล็ก แต่มันจะมีจูลี่แบบเป็นกล่องใหญ่เลย จูลี่กล่องใหญ่แบบกล่องใหญ่อย่างนี้เลยนะ ราคาไม่ถึง100 บาท เดี๋ยวจัดโปรให้ จูลี่อันนี้น่ากินมาก จูลี่อันนี้ขายดีมาก
ตาลง
เนี่ยเม็ดเผา
ตาเราเอาออกมาก่อนตาเราไว้ข้างหน้าตรงกระไดอ่ะเออ
เม็ดมะม่วงเผา นี่เป็นเม็ดมะม่วงเผา โอ้ยหมึกกระต้อยโอเค ปลาอินทรีเมื่อวานไม่ได้ขึ้นไลฟ์อ่ะตัวเนี้ย ปลาอินทรีกรอบเรือทองเมื่อวานไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์เมื่อวานไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยปลาอินทรีกรอบเรือทอง ฟีดได้ขนุนฟีดได้อยู่ตรงนู้นแล้วก็มาพามาดูหมึกฉาบนะคะหมึกฉาบเนี่ยเป็นรอบฉาบใหม่ๆของมาวันนี้เลยหมึกฉาบอันนี้หมึกฉาบเจ้านี้คืออร่อยมากเดี๋ยวจะมีกระตอยฉาบเข้ามาด้วยแต่ตอนนี้คือหมึกฉาบเนี่ยลูกค้ารอซื้อในไลฟ์นะหมึกฉาบนะคะ